เป็นความน่ารักของคุณตำรวจ
อ่ะ
อ่ามีเพจเฟซบุ๊ก
แต่มันแต่มันกลายเป็นดราม่าใช่ไหมอ่า
ใช่ใช่มันมันมันกลายเป็นว่ามีดราม่าแต่ว่าคนก็ให้กำลังใจ
ครับ
ตำรวจนะคะ มี เฟซบุ๊ก สภ.เมืองขอนแก่นเนี่ยมาโพสต์ภาพในเรื่องของการที่ตำรวจไปช่วยเหลือประชาชน มีรถเก๋งคันหนึ่งเนี่ยน้ำมันเนี่ยหมดกลางทาง พอที่สภ.เมืองขอนแก่นได้รับแจ้งก็เลยไปซื้อน้ำมันใส่ขวดพลาสติกให้ แล้วก็นำน้ำมันเนี่ยไปเติมใส่รถที่น้ำมันหมดให้
อืม
แต่ว่าไอ้ช่วงที่มีการโพสต์เนี่ยพอมีโพสต์ออกมาแล้วเนี่ยก็มีคนที่ตาดีด้วยแล้วก็มีความรู้เรื่องรถด้วยเนี่ยตั้งข้อสังเกตว่าน้ำมันที่เติมใส่ขวดจะไปช่วยเจ้าของรถเก๋งเนี่ยมันเป็นน้ำมันดีเซล
แต่ คือปกติแล้วรถเก๋งท่านผู้ฟังส่วนใหญ่แล้วไม่เติมดีเซล
พอมีการโพสต์ข้อความนี้มีคนเข้ามาเตือนเนี่ยก็เลยไปตรวจสอบที่ปั๊มน้ำมัน ปรากฏว่าน้ำมันที่ซื้อมาเป็นดีเซล บี เจ็ด เนื่องจากเกิดการสื่อสารกันคลาดเคลื่อน ก็เลยบอกว่าจะรับผิดชอบค่าเสียหายที่เกิดขึ้นทุกประการ
อ่า
แล้วก็กราบขออภัยเจ้าของรถที่เกิดเหตุการณ์นี้